หายแน่ นะต่อต่อไปหายแน่ ลืมหมด ลืมกะเหรี่ยงหมด คนไทยมันกลืนไปหมดแล้ว
สมัยก่อนเขาก็มีทำขนมกล้วย กล้วยเรานี่แหละกล้วยสุกเรานี่แหละทำประจำเลยแต่ข้าวต้มมัดนี่ก็เขาก็ทำแล้วก็ทำไม่เหมือนคนไทยนะเนี่ยขนมของกะเหรี่ยง เด็กๆอยู่นี่สมัยนี้ไม่รู้จักแต่ว่าเขาเรียกว่าข้าวห่อ
เด็กอ่ะส่วนมากอ่ะเขาจะไม่รู้จักกันเลยแต่ว่ามันอยู่ที่ผู้ปกครองว่าเออเราต้องบอกต้องสอนนะเออลูกว่านี่แกงนี่แกงกะเหรี่ยงนะ
เด็กรุ่นหลังมันไม่ค่อยรู้จักแล้วครับมันหมด แล้วก็ คนแก่ๆทำก็มันก็ไม่ไม่สนใจด้วย
ไม่มีกะเหรี่ยงแล้วมีแต่ประวัติศาสตร์เรื่องของเก่าๆคนเก่าตายหมดมันก็หมดไป
ไม่ออกเลย
ข่าวดีจะดัง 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 ข่าวดีจะดัง
ลูกกลไกที่ลุงถามมานะให้เขารู้จักว่าอันนี้วิถีชีวิตคือของเล่นแต่โบราณ
พวกเราคือกะเหรี่ยงแต่พวกเราไม่รู้วิธีกะเหรี่ยงเป็นยังไง
แต่ข่าวดีในวันนี้พวกเราจะรู้แล้วว่าวิถีชีวิตของพวกเราเป็นยังไง
งานนี้จัดขึ้นเพื่อ ให้เด็กและ เยาวชนเนี่ย ได้มีการเรียนรู้วิถีชีวิตของ ของตัวเองเช่นวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยง ซึ่งทุกวันนี้มัน มันจะค่อยๆเลือนหายไป อาจจะด้วยเทคโนโลยี แล้วก็สิ่งรอบๆตัวที่เขา ได้รับเข้ามาค่ะ
วิถีชีวิต ของแต่ละชนเผ่า
เห็นไหมดูตามดูตามนี่พับกับหลัง นี่
คนเรานั้นไม่เหมือนกัน
ตอนนี้เรากำลังพับดอกกุหลาบกันอยู่ค่ะพับจากใบเตย
อืมสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะทำไปเละไป
ชีวิตต่างกัน แต่ละเผ่า
อันนี้คือข้าวห่อ เอาไว้ พอเวลาเดือนเก้า ขึ้นสิบห้าค่ำเขาจะไว้เรียกขวัญ เขาจะเรียกขวัญไว้เพื่อที่ว่าแบบเวลาเราไม่สบายเราตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะมีประเพณีเรียกขวัญให้ขวัญเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเรา น้องๆมาช่วยกันทำ อ้าวเอาไปเลย
อย่าให้ตุนมีรูดิ เออ หน้าตามันจะกลายเป็น สวยมากอารามแท้
โอ้โห สวยมากอารามแท้ เด็กน่าจะได้ ได้เห็นคุณค่า ได้เห็นคุณค่าของตัวเอง เขาก็น่าจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงได้มากขึ้นแล้วก็สามารถมีสามารถพัฒนาต่อยอด ให้กับคนรุ่นหลังได้
เย่เย่ใจใจเปิดพงกลาเย่เย่ยูเชบไปเชมา ยูจะเคยเช
ผมเป็นกะเหรี่ยงครับ ผมเป็นกะเหรี่ยงครับ
ผมเป็นกะเหรี่ยงครับ ผมเป็นกะเหรี่ยงค่ะ ผมเป็นกะเหรี่ยงค่ะ เราภูมิใจที่ได้เป็นกะเหรี่ยง เย้